สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้มีการขัดข้องทางเทคนิค อีกแล้วนะคะ <laughs> เด็กๆนะคะครูกุ้งก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เวลาเตรียมการสอนนะลูกในPowerPoint แบบนี้นะคะ หรืออัดวิดีโอนะคะ ก็คือคุณครูจะต้องเตรียมตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะนะคะ แล้วก็ค่อยอัดตอนเช้าแบบนี้นะคะ ซึ่งการเตรียมก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้ววันนี้นะคะครูกุ้งก็จะมาสอนเรื่องสถานการณ์การลบนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนสถานการณ์การลบนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนเนาะ สถานการณ์การลบนะคะ เรายังไม่เรียนเราจะเรียนวันนี้เนาะแต่สถานการณ์การบวกเราเคยเรียนมาแล้วนะคะสถานการณ์การบวกก็เช่นง่ายๆเลย เช่นสมมติ คุณครูมีปากกา2ด้ามใช่ไหมคะ ซื้อเพิ่มอีก1ด้ามใช่ไหมคะครูกุ้งมีปากกาทั้งหมดกี่ด้าม นะคะอันนี้เป็นสถานการณ์การบวกนี้นะคะ หรือ นักเรียนฉันก็ได้ลูกฉันมีเงิน5บาท แม่ให้อีก2บาทฉันมีเงินทั้งหมด กี่บาท เห็นไหมคะ เป็นสถานการณ์การบวกใช่ไหมคะแต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้สถานการณ์การลบนะคะ สถานการณ์การลบจะเป็นยังไงนั้นนะคะเดี๋ยวเราไป เรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆสถานการณ์การลบค่ะ จำลองว่าเด็กๆอยู่ในห้องเรียนนะคะนี่ ตอนนี้5 โมงแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะเด็กๆเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ในเนื้อหานี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกได้ว่า สถานการณ์ที่กำหนดให้เป็นสถานการณ์การลบค่ะ ค่ะต่อไปเราไปดูเลยนะคะ การลบนะคะจะมีอยู่3ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะคะ เราจะใช้สถานการณ์ แบบนี้นะคะไปเขียนโจทย์ปัญหาโจทย์การลบได้นะคะ การลบโดยการเอาออกนะคะการลบโดยการเอาออก การลบโดยการเปรียบเทียบนะคะ และก็การลบ โดยการเอาส่วนย่อยส่วนรวมมาใช้ค่ะ เด็กๆบางคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยนะคะไปดูแบบฝึกหัดกันเลย จากรูปภาพนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆเห็นซาลาเปาใช่ไหมคะ เด็กๆจะเขียนโจทย์ว่ายังไงดีคะให้เป็นสถานการณ์การลบค่ะ บางคนตอบได้แล้วนะคะ ก็คือ เราจะเขียนได้ว่าอย่างนี้ค่ะ มีซาลาเปา6ลูก แบ่งให้เพื่อน3ลูก เห็นไหมคะคุณครูเอาการเอาออก นะคะมาเขียนสถานการณ์การลบนะคะ การเอาออกก็คือ จะใช้คำว่าเอาออก ตักออก แบ่งให้อย่างนี้นะคะอย่างข้อนี้คุณครูใช้คำว่าแบ่งให้เพื่อน เป็นการลบหรือยังคะเป็นการลบแล้วนะคะ ซาลาเปา6ลูกนะคะแบ่งให้เพื่อน3ลูกนะคะ เหลือซาลาเปากี่ลูกนะคะเราก็จะได้ว่าเอา6ตั้งลบออกจาก3นะคะ เด็กๆเอา3ลบ6ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ ตัวลบจะ ตัวตั้งจะน้อยกว่าตัวลบไม่ได้นะคะถึงจะเอา3ที่น้อยกว่า6ลบไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องเอา6ตั้งนะคะ6ลบ3นะคะเด็กๆอันนี้เป็นข้อที่1นะคะ ไปดู รูปภาพถัดไปเลยค่ะ มีปลากับเต่าค่ะ เด็กๆจะเขียนได้ว่ายังไงคะ คุณครูจะความสัมพันธ์แบบนี้นะคะมา โดยเอาความสัมพันธ์ของการเปรียบเทียบ คุณครูจะเอาการเปรียบเทียบมาใช้ใน รูปภาพนี้นะคะเพื่อให้เป็นสถานการณ์การลบค่ะ คุณครูก็จะบอกว่ามีปลา6ตัวนะคะมีเต่า2ตัวค่ะ เวลาเราจับคู่นะคะ การลบโดยการเปรียบเทียบนะคะเราจะจับคู่แบบ1ต่อ1นะคะ ก็คือเอาปลาจับคู่กับเต่า คู่ที่1นะคะ ปลาตัวที่2จับคู่กับเต่าตัวนี้นะคะตัวที่2ก็จะได้2คู่ใช่ไหมคะ จากรูปภาพเด็กเห็นอะไรคะ มีสัตว์ตัวไหนมากกว่ากันเอ่ย ถูกต้องค่ะมีปลามากกว่าเต่าใช่ไหมคะ ค่ะ เราเขียนโจทย์ไปแล้วมีปลา6ตัวมีเต่า2ตัวนะคะคราวนี้ครูจะ เขียนถัดไปเลยค่ะ มีปลามากกว่าเต่ากี่ตัวก็คือเอา6มาลบ2นะคะ หรือ เขียนแบบไหนได้ลูกการเปรียบเทียบ หรือเด็กๆจะเขียนว่า มีเต่าน้อยกว่าปลาก็ได้นะคะ ก็คือจะเอา6ลบ2นะคะ คำตอบก็จะได้เท่ากับ4เท่ากันนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะที่คุณครูเอามาเขียนโจทย์นะคะครูกุ้งจะเอาการเปรียบเทียบ มาช่วยเมื่อข้อเมื่อกี้นะคะ ถัดไปลูก คุณครูกุ้งมีรูปภาพให้เด็กๆดูค่ะ เป็นรูปรถนะคะ รูปรถ ทั้งหมดกี่คันคะ ช่วยครูกุ้งเขียนความสัมพันธ์ เขียนสถานการณ์การลบหน่อยค่ะ ได้ว่ายังไงคะเด็กๆ เอาความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมมาใช้ในโจทย์ข้อนี้ได้นะคะ มีรถทั้งหมด 5 คัน เป็นรถสีแดง 3 คัน ยังไงดีเอ่ยนะคะ ก็คือนะคะ เราก็จะเขียนกรอบความคิดเอาส่วนรวมส่วนย่อยมานะคะ คุณครูกุ้งก็จะเขียนกรอบความคิดแบบนี้ มีรถทั้งหมด 5 คัน แล้วครูกุ้งก็กำหนดส่วนหนึ่งไว้เลย เป็นรถสีแดง 3 คัน ดูจากรูปภาพนะคะ จะเป็นรถสีเหลืองกี่คัน ก็คือทำยังไงคะถึงจะหาคำตอบตรงนี้ได้ บางคนอาจดูรูปภาพแล้วตอบได้แล้วนะคะ แต่ในกรณีถ้าเกิดไม่มีรูปภาพล่ะลูก เราจะต้องใช้การวิเคราะห์โจทย์เองนะคะ ความส่วนย่อยส่วนรวมของการลบนะคะ เขาบอกส่วนรวมมาให้ แล้วกำหนดอีกส่วนย่อยมาให้ส่วนหนึ่ง แล้วหาอีกส่วนหนึ่งค่ะ เด็กๆใช้วิธีการคิดยังไงเอ่ย เด็กอาจจะนับ 3 ไปถึง 5 นะคะ 3 4 5 ได้เท่ากับ 2 ใช่ไหมคะ หรือเด็กๆอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ลูก 3 บวกอะไรนะได้เท่ากับ 5 นะคะ ก็คือ 2 นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูเราเขียนโจทย์ไปแล้ว มีรถทั้งหมด 5 คัน เป็นรถสีแดง 3 จะเป็นรถสีเหลืองกี่คัน เป็นรถสีเหลืองกี่คัน นะคะคุณครูเอาความสัมพันธ์ของแบบส่วนย่อยส่วนรวมมาใช้ในรูปภาพข้อนี้เพื่อเขียนเป็นสถานการณ์การลบค่ะ นะคะ ก็คือจะเอา 5 ลบออก 3 นะคะ แบบนี้ หรือ เขียนแบบไหนได้อีกคะแบบนึง เป็นรถ ทั้งหมด มีรถทั้งหมด 5 คัน เป็นรถสีเหลืองบ้างสีเหลืองกำหนดสีเหลืองบ้าง เป็นรถสีเหลือง 2 คัน จะเป็นรถสีแดงกี่คัน คุณครูก็จะเอา 5 ลบออกจาก 2 นะคะ แล้วก็จะได้คำตอบอีกส่วนหนึ่งเห็นไหมลูก นะคะ เห็นไหมคะว่าครูเอาความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมมาใช้ใน รูปภาพข้อนี้ใช่ไหมคะ เพื่อเขียนเป็น สถานการณ์การ ลบนั่นเองนะคะ เด็กๆเราไปดู แบบฝึกหัดถัดไปเลย คราวนี้ลองมาเขียนสถานการณ์การลบดูบ้างนะคะ มีรูปภาพให้ค่ะ เด็กๆช่วยครูกุ้งเขียนเล่าเรื่องจากภาพนะคะ เป็นสถานการณ์การลบหน่อยค่ะ ในรูปภาพนะคะ จะมีเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรลูก ตกปลาอยู่นะคะ เด็กๆเคยตกปลาไหม ตกปลา เหมือนเวลาเล่นเกมงานกาชาดใช่ไหมคะเด็กๆ ก็จะมีแบบเกมตกปลาอย่างนี้นะคะ นะคะ จะเขียนยังไงดีคะเด็กๆ ให้เป็นสถานการณ์การลบนะคะ เห็นไหมคะว่าเด็กผู้ชายเขากำลังทำอะไรคะ เอาออก เพราะฉะนั้นจะเขียนสถานการณ์การลบได้ว่ายังไงดีลูก มีปลา8ตัว เอาจำนวนทั้งหมดนะคะ เขียนไว้ก่อนเลย มีปลา8ตัวนะคะ กุ้งเจ็บคอนิดนึงนะคะ เสียงเบาไม่เอ่ยเด็กๆ มีปลา8ตัวนะคะถัดไป ตักออกไป เห็นไหมคะ คุณครูใช้คำว่าตักออกไป เอาออกไป ดึงออกไป อะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นสถานการณ์การลบเลยนะ ตักออกไปกี่ตัวลูก 3ตัวใช่ไหมคะ ตักออกไป3ตัวนะคะ เขียนต่อว่าไงดีลูก เหลือปลากี่ตัว ก็คือจะเอา8ลบ3นั่นเองนะคะ รูปภาพนี้คุณครูจะเอาเรื่องการเอาออกนะคะ มาช่วยเขียนโจทย์ข้อนี้มาช่วยเขียนให้เป็นสถานการณ์การลบนะคะ แสดงการเอาออกเพื่อหาจำนวนที่เหลือนั่นเองนะคะ ถัดไปเลย ให้นักเรียนช่วยกันเล่าเรื่องจากภาพนะคะ ให้เป็นสถานการณ์การลบค่ะ เจ้าเรื่องอะไรมาช่วยดีคะ เอาเรื่องอะไรดีคะ เอาเรื่องการเปรียบเทียบนะคะมาช่วย การเปรียบเทียบ เด็กๆจะเขียนว่าไงคะ มีตุ๊กตาหมี4ตัว อะไรต่อลูก 1 2 3 4 มีตุ๊กตาหมี4ตัวต่อไปค่ะ มีตุ๊กตาลิง6ตัวค่ะ 1 2 3 4 5 6 ใช้การเปรียบเทียบค่ะลูก จับคู่ดูซิจับคู่กันหมีกับลิงจับคู่กัน1ต่อ1 1ต่อ1นะคะลิง1ตัวลิง หมี1ตัวจับคู่กันนะคะ เหลืออะไรคะ เหลือลิงใช่ไหมคะ เด็กๆจะเขียนว่าไงเอ่ย ลิงมากกว่าอยู่แล้วเนาะนี่เนาะดูจากภาพ เด็กๆสามารถเขียนอย่างนี้ได้นะมีตุ๊กตาหมีน้อยกว่าตุ๊กตาลิง นะคะ กี่ตัวลูก6ลบ4เท่ากับ2นะคะ หรือเด็กๆจะเขียนว่า มีตุ๊กตาลิงมากกว่า ตุ๊กตาหมีกี่ตัวก็คือเอา6ลบออกจาก4นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ คุณครูเอาการเปรียบเทียบนะคะ เพื่อหาว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ค่ะก็คือพูดง่ายๆคือ ใช้การเปรียบเทียบมาช่วย จำนวนหนึ่งกับอีกจำนวนหนึ่งเพื่อหาว่ามันต่างกันเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์การลบแล้วค่ะ ต่อไป มาดูอีกรูปภาพหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนช่วยกันเล่าเรื่องจากภาพอีกแล้วนะคะ ยังไงต่อเอ่ย นี้รูปภาพนี้นะคะจะเป็นลูกข่างนะคะ ลูกข่างเนี้ยคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะเคยเล่นนะคะตอนสมัยเด็กๆนะคะสมัยนี้ก็จะมีแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วเนาะลูกข่างอันนี้นะคะก็คือเด็กๆสมัยก่อนเขาก็จะเอาเชือกมาพันตรงหัวลูกข่างนะคะแล้วก็ ดีดออกไปนะคะใครที่หมุนได้นานกว่าคนนั้นก็จะชนะใช่ไหมคะ แบบนี้ค่ะ เขียนสถานการณ์การลบให้คุณครูกุ้งดูหน่อยค่ะว่าเด็กๆจะเขียนยังไงเอ่ย ดูความแตกต่างกัน เหมือนโจทย์ข้อลดเลยลูกเหมือนโจทย์ ที่คุณครูอธิบายให้ฟังเมื่อกี้อ่ะ มีลูกข่าง7อัน กำหนดส่วนรวมมาแล้ว กำหนดอีกส่วนหนึ่งลูก เป็นสีเหลือง4อัน ถามหาอีกจำนวนหนึ่งค่ะ เป็นสีแดงกี่อันนะคะจากรูปภาพนี้เด็กบางคนตอบไปแล้วคุณครูครับ3อันครับนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีรูปภาพ เด็กๆจะใช้วิธีคิดยังไงคะ เอาส่วนรวมส่วนย่อยมาใช้เลยนะคะ คุณครูกุ้งก็จะเอาส่วนรวมไว้ในวงกลมอันใหญ่นะคะ ก็คือรวมทั้งหมดก็คือ7 7ตัวนี้มาจากส่วนรวมนะคะจากรูปข่างทั้งหมด ถัดไปค่ะ กำหนดส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนย่อยส่วนแรกครูกำหนดสีเหลือง4อันค่ะ หาอีกจำนวนหนึ่งค่ะ เด็กๆคิดยังไงคะ เอาความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมของการลบมาใช้นะคะ มีอยู่ 4 นับต่อถึง 7 ลูก 4 5 6 7 ใช่ไหมคะ หรือเด็กๆอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ค่ะ 4 บวกอะไรนะได้ 7 แบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้วิธีคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่คำตอบก็จะตอบ 3 ค่ะนะคะ เห็นไหมคะคุณครูกุ้งเอาความสัมพันธ์แบบไหนมาช่วยในการเขียนสถานการณ์การลบคะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูกุ้งเอาการหาจำนวนหนึ่งนะคะ เมื่อรู้อีกจำนวนหนึ่งและจำนวนทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือ รู้จำนวนส่วนรวมกับส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่ง เพื่อหาอีกจำนวนหนึ่งเห็นไหมคะ ก็จะเป็นสถานการณ์การลบแล้วค่ะ ถัดไปนะคะเด็กๆมาฝึกคิดลองทำนะคะ วันนี้งานครูกุ้งก็จะมีในหน้า 91 92 นะคะ ตัวอย่างหน้า 91 นะลูก ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกในกรอบวงกลมหน้าข้อความที่เป็นสถานการณ์การลบนะคะ เด็กๆดูรูปภาพให้ชัดนะคะ รูปภาพของครูอาจจะไม่ชัดนะคะ เด็กๆปิดสต็อปแล้วก็ไปเอาหนังสือเรียน แบบฝึกหัดของหนูขึ้นมาเลยนะคะ หน้า 91 พอเอาขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆลองดูไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มีไข่ 4 ฟองลูก ช่วยคุณครูคิดหน่อยว่าระหว่าง 2 ข้อเนี่ยลูก วงกลมแรกกับวงกลมที่ 2 โจทย์ข้อไหน จะเป็นสถานการณ์การลบนะคะ ข้อความไหนจะเป็นสถานการณ์การลบนะคะ ไปดู วงกลมอันแรกเลยนะคะ มีไข่ 4 ฟอง ไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบ 2 ฟอง เหลือไข่ไก่ที่ยังไม่ฟัก 2 ฟอง เป็นสถานการณ์การลบไหมคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ เป็นสถานการณ์การลบนะคะ อันนี้ที่เราเขียนโจทย์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับ เราเอาส่วนย่อยส่วนรวมมาใช้ กำหนดส่วนรวม เขากำหนดส่วนรวมใช่ไหมคะ แล้วบอกอีกส่วนหนึ่งเพื่อหาอีกส่วนหนึ่งเห็นไหมคะ ก็จะเป็นสถานการณ์การลบแล้วนะคะ ข้อนี้เป็นสถานการณ์การลบแน่นอนนะคะ ถัดไป วงกลมที่2ลูก มีไข่2ฟอง ไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบ2ฟอง มีไข่ทั้งหมด4ฟอง เป็นสถานการณ์การลบไหมคะเด็กๆ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่สถานการณ์การลบหนูก็ไม่ต้องกาเครื่องหมายถูกนะคะ ให้กาเฉพาะหน้าข้อความที่เป็นสถานการณ์การลบเท่านั้นนะคะ หน้า 91 92 นะคะ ให้เด็กๆทำเอง ต่อไปนะคะ ข้อ แม่อัดวิดีโออยู่นะ ถัดไปลูก ให้นักเรียนเล่าเรื่องจากภาพนะคะ อันนี้ให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ ข้อที่1คุณครูให้รูปภาพมาเป็นลูกอม แล้วมีลูกศรชี้ออกแบบนี้ เด็กๆจะเขียนสถานการณ์การลบได้ว่ายังไงคะ คุณครูจะบอกเคล็ดลับนะ ให้เด็กๆเอาตัวนี้ไปช่วยลูก เอาการเอาออก เพื่อหาจำนวนที่เหลือ เอาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ไปเขียนสถานการณ์การลบนะคะ เช่นได้ว่ายังไงลูก มีลูกอม 7 เม็ด มีลูกอม 7 เม็ด ให้เพื่อนกี่เม็ดคะ 2 เม็ด เหลือลูกอมกี่เม็ด อย่างนี้ได้ไหมคะ ได้นะคะ เด็กๆสามารถลองเขียนได้เลย จะบอกว่ากินไปให้เพื่อน ให้น้อง ก็เป็นการออกหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจเด็กๆสามารถย้อนดูในวิดีโอนี้นะคะ คลิปด้านบนนะคะ คุณครูจะอธิบายให้ฟังอยู่นะ ถัดไปค่ะ ดูโจทย์ข้อ2 ดูรูปภาพข้อ2ค่ะ คุณครูให้รูปภาพกุ๊กไก่กับเป็ดมาค่ะ โอ้โทษทีค่ะ กุ๊กไก่กับลูกลิงมาค่ะเด็กๆจะใช้อะไรดีคะในการเขียนสถานการณ์การลบค่ะ ใช้การเปรียบเทียบนะคะใช้การเปรียบเทียบนะลูก เรามาเขียนสถานการณ์การลบได้ว่ายังไงดีคะเด็กๆ เด็กๆอาจจะเขียนว่ามีไก่5ตัว มีลิง4ตัว มีไก่มากกว่าลิงกี่ตัว เห็นไหมคะ ใช้คำว่ามากกว่า หรือมีไก่5ตัว มีลิง4ตัวนะคะ มีลิงน้อยกว่าไก่กี่ตัว เห็นไหมคะ เป็นสถานการณ์การลบแล้วไหมคะ ใช่แล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆลองดูในคลิปก่อนหน้านี้ก่อนก็ได้นะคะ ดูในวิดีโอของครูก่อนหน้านี้ที่คุณครูสอนไปนะคะ ข้อ2นะคะให้วาดรูปด้วยนะ ข้อ1ก็วาดรูปนะคะ แล้วก็เขียนสถานการณ์การลบมาให้ครูนะ ต่อไปข้อ3ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คุณครูกำหนดรูปภาพมาให้ค่ะเด็กๆ เด็กๆจะเขียนสถานการณ์การลบได้ว่ายังไงคะ คุณครูบอกเคล็ดลับ นะคะ ใช้การเปรียบเทียบก็ได้ แต่การเปรียบเทียบมันอยู่ข้อ2แล้วเนาะเอาแบบใหม่ ให้กำหนดส่วนรวมแล้วก็กำหนดส่วนส่วนหนึ่งมาแล้วก็หาอีกส่วนหนึ่ง หรือใช้ความสัมพันธ์ส่วนรวมส่วนย่อยมา ได้ไหมคะเด็กๆได้ไหมลูกนึกภาพออกไหมคะนึกคำพูดออกไหมเอ่ย ครูจะอธิบายให้ฟังเนาะนะคะ กำหนดส่วนรวมเช่น ฉันมีลูกโป่ง7ลูกโป่งเขาเรียกเป็นอะไรลูก7ลูกเนาะฉันมีลูกโป่ง7ลูก เป็นสีฟ้า4ลูก เป็นสีชมพู กี่ลูก เห็นไหมคะ หรือ ฉันมีลูกโป่ง7ลูก เป็นสีชมพู3ลูก เป็นสีฟ้ากี่ลูกแบบนี้นะคะ เด็กๆน่าจะทำได้นะคะเพราะเด็กๆของคุณครูลูกๆของคุณครูเก่งทุกคนเลยนะคะยังไงถ้าเด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะเด็กๆส่งถ่ายรูปให้คุณครูด้วยนะคะถ้าเกิดคนไหนไม่เข้าใจนะคะเด็กๆสามารถ ดูย้อนหลังได้นะดูในคลิปของครูหรือใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะสามารถดูใน YouTube ได้เพิ่มเติมเลยนะคะเด็กๆนะคะค่ะวันนี้งานของคุณครูกุ้งก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สรุปมีแบบฝึกหัด2หน้า90 91ใช่ไหมคะน่าจะใช่เนาะแบบฝึกหัด2หน้านะคะแล้วก็ในสมุด3ข้อนะคะมีเวลาทำ3วันเลยนะคะเด็กๆไงครูกุ้งก็ฝากเรื่องนี้ไว้หน่อยนะคะ วิชา คณิตศาสตร์นะคะเราจะใช้ ทักษะในการ กระบวนการการคิดและก็วิเคราะห์โจทย์นะคะซึ่งเรื่อง โจทย์ปัญหาจะเป็น จุดอ่อนของเด็กนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กๆสามารถ เข้าใจตั้งแต่เริ่มถ้าเด็กๆไปเจอโจทย์ยากขึ้นเด็กก็ สบายมากเลยนะคะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราเองอยู่ที่ความตั้งใจนะคะ อย่างครูกุ้งก็ฝากงานไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเจอกับครูกุ้งวันจันทร์นะคะ บ๊ายบายจ้า